เมืองพัทยาผนึกกำลังภาครัฐและเอกชน จัดประชุมพัทยาชลบุรีปลอดภัยไหม สร้างความมั่นใจรับมือแผ่นดินไหว วันนี้ณโรงแรมกรีนปาร์ครีสอร์ทพัทยา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา เป็นประธานการประชุมพัทยาชลบุรีปลอดภัยไหม โดยมีเป้าหมายเพื่อร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน ในการเตรียมความพร้อมรับมือแผ่นดินไหวเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคการท่องเที่ยว และภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมพร้อมเพรียงกันนะคะ อาทิ นายธเนศ สุพรสหัสรังสี นายกสมาคมสมาพันธ์ท่องเที่ยวชลบุรี และนางสาวมรกตกุลดิลก นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก นายปรเมศวร์นายกเมืองพัทยากล่าวว่า เมืองพัทยาให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดความกังวลเกี่ยวกับเหตุแผ่นดินไหวที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจังหวัดชลบุรีนั้นจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตามกฎกระทรวงปี 2564 ที่ระบุให้ต้องออกแบบอาคารเพื่อรองรับแรงสั่นสะเทือนจากเหตุแผ่นดินไหว แต่เมืองพัทยาก็ได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อยในระดับอาคารสูงเท่านั้น โดยไม่มีความเสียหายหรือว่ารอยร้าวเกิดขึ้นนะคะ แม้ไม่มีกฎหมายบังคับโดยตรงแต่ทางภาคเอกชนและวิศวกรผู้ออกแบบอาคารสูงในพื้นที่เมืองพัทยา ต่างก็ได้เผื่อการรองรับแรงสั่นสะเทือนจากเหตุแผ่นดินไหวไว้ในกระบวนการออกแบบการก่อสร้างค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของอาคารและนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่นะคะ ทั้งนี้เมืองพัทยายังเตรียมจัดทำเอกสารกฎกระทรวงดังกล่าวในรูปแบบภาษาอังกฤษเพื่อใช้เป็นข้อมูลชี้แจงต่อบริษัทนำเที่ยวต่างประเทศที่มีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยจากเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่ค่ะ
โดยเฉพาะชาวต่างประเทศยังไงบ้าง
ครับก็ในครั้งนี้เป็นการร่วมประชุมกับภาคเอกชนนะโดยสมาคมสมาพันธ์นักธุรกิจ ของจังหวัดชลบุรีของพัทยานะครับร่วมกับองค์กรของพัทยาของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดของททท.ของอบจ.ชลบุรีนะครับวันนี้ก็มาร่วมกันรับฟังความคิดเห็นของภาคเอกชนที่มีความเป็นห่วงนะครับวิตกในเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่กังวลว่าพัทยาเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว ในเรื่องที่ผ่านมานะครับวันนี้มีข้อสรุปคือว่า หลังจากที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่า ตามกฎกระทรวงเองเนี่ยในปี 2564 เนี่ยได้กำหนดจังหวัดที่เวลาออกแบบต้องเผื่อสำหรับผลกระทบของแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวซึ่งจังหวัดชลบุรีไม่ได้อยู่ ในการกำหนดในครั้งนี้ในทั้ง3ระดับเลยระดับสูงกลางต่ำเนี่ยเราไม่อยู่เลยหมายความว่าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวอันนี้ประเด็นที่1ที่ชัดเจนประเด็นที่2คือเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเราก็ได้ผลกระทบเราก็ไม่รับผลกระทบจริงๆนะครับหรือมีก็น้อยมากน้อยในที่นี้หมายความว่าอาจจะอยู่ตึกสูงจะได้รับการสั่นไหวเล็กน้อยแต่ว่าไม่มีการเกิดรอยร้าวหรืออะไรเกิดขึ้นที่เป็นรอยใหม่จากการแผ่นดินไหวอันนี้ก็คือส่วนที่สำคัญยืนยันนะครับตามกฎกระทรวงว่าจังหวัดชลบุรีไม่ได้อยู่ในส่วนในตรงนี้3เนี่ย หน่วยงานของส่วนควบคุมอาคารเราเนี่ยถึงแม้ยืนยันว่าถึงแม้ว่าเราในที่นี้หมายถึงพัทยาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ใน กฎกระทรวงในเรื่องของการกำหนดการรับน้ำหนักการแรงการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวก็ตามเนี่ยแต่ การออกแบบอาคารสูงต่างๆเนี่ย อาคารสูงทั้งหมดเนี่ยนะครับวิศวกรได้เผื่อนะครับการรองรับการเกิดขึ้นของแผ่นดินไหวเอาไว้แล้วด้วยนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ไม่ ได้กำหนดในกฎหมายแต่ ว่าในส่วนของภาคเอกชนเขาดำเนินการเรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่าเขาก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของตึกด้วยนะครับนี่ก็คือ3ประเด็นแล้วข้อสรุปหลังจากนี้นะครับก็คือ เราจะได้นำเอกสาร กฎกระทรวงตรงนี้นะครับ ไปทางภาคเอกชนจะไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็จะได้นำไปชี้แจงให้กับบริษัทนำเที่ยวที่ต่างประเทศที่มีความเข้าใจและมีความกังวลในเรื่องภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นก็โดยทางททท.เองเนี่ยก็จะรับไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยวันนี้ที่เข้าร่วมประชุมกันเนี่ยมีตัวแทนบริษัทนำเที่ยวของรัสเซียเขาบอกว่าถ้ารัสเซียเนี่ยเข้าใจแล้วก็มั่นใจว่าพัทยาไม่รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว ท่านนายกสมาคมเกี่ยวข้องกับเรื่องของสนามกอล์ฟเนี่ยก็ยืนยันว่า ทางยุโรปเองก็เข้าใจนะครับว่าแผ่นดินไหวไม่ได้ เป็นส่วนที่น่ากังวลสำหรับเมืองพัทยานี้เขาเข้าใจตอนนี้ก็เลยสโคปมาเหลือ ประเทศต่างๆที่มีความ ไม่สบายใจครับก็จะมีประเทศจีนไต้หวันเวียดนามซึ่งตรงนี้เมื่อสักครู่ที่ได้กล่าวไปเนี่ยเดี๋ยวทางททท.ก็จะส่งไปทางสำนักงานของเขาที่ต่างประเทศทางสมาคมโรงแรมที่เข้ามาเนี่ยก็จะส่งไปทางสมาคมแอตตาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริษัทนำเที่ยวต่อไปครับก็จะเป็นประเด็นที่เราจะนำสื่อสารตรงนี้นะครับก็ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนเลยนะครับว่าพัทยาเองเนี่ยเป็นเมืองที่โชคดีในเรื่องของภูมิศาสตร์ด้วยเราไม่มีน้ำท่วมที่เป็นภัยร้ายแรงเหมือนจังหวัดอื่นๆนะครับหรือมีก็เป็นแค่น้ำรอระบายเราไม่มีภัยพิบัติจากการเกิดแผ่นดินไหวด้วยนะครับดังนั้นก็เป็นเมืองที่ยังมีศักยภาพในการท่องเที่ยวและน่าลงทุนนะครับขอบพระคุณนะครับ
อัมพรแสงแก้ว ผู้สื่อข่าวประจำเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน